สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube ถาอินเทอร์เน็ตครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ของอังกฤษนะครับ หรือตรงกับเวลาประเทศไทยก็คือ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เซอร์เกรแฮม เบรดี้ ประธานคณะกรรมาธิการพรรคคอนเซอร์เวทีฟสภาผู้แทนราษฎรอังกฤษ หรือเรียกว่าคณะกรรมการ หนึ่งเก้าสองสอง ได้เป็นผู้ออกมาประกาศผลการลงคะแนนของสมาชิกพรรคคอนเซอร์เวทีฟทั่วประเทศที่ออกมาว่าลิซ ทรัสส์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศวัย สี่สิบเจ็ด ปี สามารถที่จะเอาชนะริชี สุนักอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังวัย สี่สิบสอง ปีด้วยคะแนนเสียง สนับสนุนเนี่ยครับ แปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก คะแนนต่อ หกหมื่นสามร้อยเก้าสิบเก้า คะแนน ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของอังกฤษตามความคาดหมายต่อจากทางด้านบอริส จอห์นสันที่ถูกกดดันจนต้องลาออกจากการเป็นหัวหน้า การเป็นหัวหน้าพรรคคอนเซอร์เวทีฟเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ลิซ ทรัสส์ซึ่งมีคะแนนนิยมมาแรงแซงริชี สุนักคู่แข่งคนสำคัญในช่วงท้ายยังสร้างประวัติศาสตร์เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่สามของอังกฤษต่อจากทางด้านมาร์กาเร็ต เทเชอร์ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของอังกฤษระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และทางด้านเทเรซา เมย์ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอังกฤษระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามกำหนดแล้วเนี่ยครับลิซ ทรัสส์จะเดินทางเข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองที่พระตำหนักบัลมอรัลในสกอตแลนด์ในวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และขอพระบรมราชานุญาตในการตั้งรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาบริหารประเทศ สำหรับประวัติของเธอนั้นเนี่ยครับ เธอมีชื่อจริงว่าแมรี่อลิซาเบธทรัสส์รู้จักกันในชื่อลิซ ทรัสส์เกิดที่เมืองออกฟอร์ดปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เรียนจบปริญญาตรีด้านปรัชญาการเมืองและเศรษฐศาสตร์ที่วิทยาลัยเมอร์ตันในมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดและเคยเป็นประธานพรรคเสรีประชาธิปไตยของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดด้วยนะครับก่อนจะเข้ามาร่วมงานกับพรรคคอนเซอร์เวทีฟในเวลาต่อมา ลิซ ทรัสส์ได้ก้าวเข้าสู่ถนนการเมืองโดยเป็นสมาชิกสภาของเขตเลือกตั้ง นอร์ฟอล์กตะวันตกเฉียงใต้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยก่อนที่ลิซ ทรัสส์จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศในปัจจุบันนั้นเธอเคยนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสตรีและความเท่าเทียมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเคยร่วมงานในรัฐบาลตั้งแต่ยุคอดีตนายกรัฐมนตรีเดวิด คาเมรอนและก็เทเรซา เมย์มาจนถึงบอริส จอห์นสัน สำหรับนโยบายที่สำคัญของลิซ ทรัสส์นั้นก็คือรับปากจะยกเลิกแผนการปรับขึ้นภาษีเงินได้นิติบุคคลจาก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศจะยกเลิกการปรับขึ้นเงิน นำส่งกองทุนประกันสังคมหลังมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เดือนเมษายนรับปากจะระงับการเก็บภาษีสิ่งแวดล้อมหรือที่รู้จักกันในชื่ออากรสีเขียวซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของภาษีค่าพลังงานที่ประชาชนนั้นจะต้องจ่าย โดยจะนำเงินส่วนนี้ไปใช้ในโครงการเพื่อสิ่งแวดล้อมและสังคมก่อนถึงวันประกาศผลการลงคะแนนลิซ ทรัสส์ให้สัญญาว่าหากได้เป็นหัวหน้าพรรคคอนเซอร์เวทีฟคนใหม่และเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของอังกฤษเธอจะดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อจัดการกับวิกฤตค่าครองชีพและก็ราคาพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในอังกฤษนอกจากนี้เนี่ยครับเธอนั้นเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าเป็นสายแข็งสายกล้าวตอนที่หาเสียงนั้นเธอต้องการเผชิญหน้ากับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียและเธอก็ยังบอกนะครับว่าถ้าถึงเวลาที่เธอนั้นเนี่ยครับจะต้องใช้นิวเคลียร์ก็จำเป็นที่จะต้องใช้นะครับรวมถึงเธอก็ยังบอกนะครับว่าเธอจะมีมาตรการในการตอบโต้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียที่เปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนอยู่ณขณะนี้ด้วยดังนั้นต้องรอดูนะครับกับสิ่งที่เธอประกาศนั้นตอนนี้เธอก็ได้ก้าวเข้ามาในระดับหนึ่งแล้วที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะครับ ซึ่งก็รอดูว่านโยบายต่างๆของเธอนั้นเธอจะทำอย่างที่พูดหรือไม่และจะพาอังกฤษไปในทิศทางไหนหลังจากนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเกาะติดและติดตามกันต่อไปครับ